เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีนะครับแล้วก็ทางด้านของนายตำรวจที่เกี่ยวข้องกับด้านการจราจรและก็บริษัทเอกชนก็ร่วมกันแถลงข่าวนะครับชี้แจงถึงเรื่องการจะใช้ระบบการออกใบสั่งจราจรออนไลน์นะฮะหรือว่า e-ticket มีการแถลงข่าวที่ห้องประชุมของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะซึ่งก็กำหนดไว้แล้วนะครับว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้พอแถลงข่าวเสร็จแล้วจนถึงประมาณวันที่หนึ่ง ก็จะมีการอบรมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการออกใบสั่งจราจรออนไลน์แล้วก็จะทดลองใช้ในพื้นที่นำร่องแค่สองพื้นที่นะครับก็คือในในท้องที่ตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีแล้วก็นครบาลห้าในเขตนครบาลนะครับมีกำหนดจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมนี้สามสิบวันนับไปนะตั้งแต่เจ็ดธันวาคมเสร็จแล้วก็จะมีการตรวจสอบติดตามประเมินผล
ครับ
แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันคุยกันเรื่องของข้อดีข้อเสียก่อนจะตัดสินใจว่าจะขยายผลไปใช้ในพื้นที่ไหนอีกทั่วประเทศอะไรยังไงนะฮะนี่ฮะรายละเอียดนะครับรายละเอียดก็คือจะต้อง
ครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจะไปเบิกเครื่องใบสั่งจราจรออนไลน์นี้ออกมาใช้ทำงานนะฮะใส่รหัสผู้ใช้งานรหัสผ่านเพื่อใช้งานนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจก็ว่าไปนะครับในนี้ก็จะมีการบันทึกข้อมูลใบสั่งจราจรบันทึกข้อมูลรถทะเบียนรถเพื่อค้นหารายละเอียดนะฮะก็คือข้อมูลเกี่ยวกับรถที่ถูกขโมยมาด้วยนะครับก็จะอยู่ในนี้เสร็จแล้วเนี่ยเวลาไปเจอท่านผู้ใช้รถผิดกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินเข้าไปพร้อมกับเครื่องใบสั่งนี้แล้วก็จะบอกว่าท่านทำผิดอะไรบ้างว่าจอดในที่ห้ามจอด
อืม
ค่ะ
นะ
ครับ
เลี้ยวในที่ห้ามเลี้ยวนะฮะแซงฉุกเฉินอะไรเนี่ยก็จะบอกไปจะชี้แจงให้ท่านทราบท่านผิดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะใส่ข้อมูลนะฮะว่าชื่อท่านทะเบียนรถ ข้อหาที่ท่านทำผิด ข้อมูลสถานที่ถนนไหนผิดตรงไหนยังไงนะครับแล้วก็ใส่ลงไปใส่เสร็จแล้วเนี่ยระบบก็จะเข้าไปตรวจสอบนะฮะดูว่าเออรถคันที่ทำผิดจอดในที่ห้ามจอดเนี่ยเป็นรถที่ขโมยมาหรือเปล่า
อืมครับ
มันมีข้อมูลทางอาชญากรรมอยู่ด้วยถ้าไม่มีปุ๊บ ก็จะ ผิดแค่นั้น
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ผิดแค่นั้นแล้วก็จะปริ้นใบสั่งออกมายังมีใบสั่งให้ท่านนะฮะจะปริ้นใบสั่งออกมาระบุด้วยว่าข้อหาที่ท่านทำผิดเนี่ยเสียเท่าไหร่
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็คือค่าปรับกลางจอดรถในที่ห้ามจอดก็ห้าร้อยบาทนะฮะแต่ค่าปรับมาตรฐานในสารระบบบ้านเราก็คือประมาณสองร้อย
อืม
นะอันนี้เขาเขียนด้วยนะครับฉะนั้นโปรดรับทราบด้วยนะครับพื้นที่นครบาลห้าแล้วก็ในเขตจังหวัดปทุมธานีเจ็ดธันวาคมนี้เป็นต้นไป
ครับ
นี่นะฮะ
อ๋อ
ก็จะเป็นเครื่องคล้ายๆกับเวลาเราไปกินสุกี้อ่ะเวลาก็จะคิดเงินฮะ
ครับ
โอ้โห เปรียบเทียบเขาซะ
คือคือ
ทันสมัยมากนะ
พอเรียกเช็คบิลหมุน
แหม
เออ
หมุนมือปุ๊บเขามาปุ๊บบอกราคาเลยกินไปเท่าไหร่สี่ห้าร้อยก็ว่าไปคือไม่ต้องมารับออเดอร์แล้วก็กลับไปที่เคาน์เตอร์แล้ว
อา ครับ
หลายรอบใช่ไหมคะ
หายไปเลย เหมือนอย่างนั้นเลย
ครับ
นะ
ซึ่งตำรวจจะเต้นเหมือนในร้านสุกี้ด้วยไหม
ไม่ต้อง ตลกแล้วเดี๋ยวก็
ทันสมัยนะครับ เพราะว่า
นี่นะฮะ
จะเป็นการเก็บข้อมูลในลักษณะเชิงประวัติอาชญากรรมของผู้ที่มาใช้บริการด้วยนะครับ
ใช่ จะอยู่ในนั้นด้วย
ได้
นั่นนะฮะ
นะฮะ
ได้ได้รู้ทั้งเช็คย้อนนะคะทั้งประวัติรถแล้วก็ประวัติคนด้วย
อืม ครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณจอมขวัญจอดรถในที่ห้ามจอดลงไปทานก๋วยจั๊บเนี่ยเคยผิดตรงนี้แล้วเนี่ยสองครั้งเนี่ยถ้าเจอครั้งที่สามอีกมันก็จะแจ้งด้วย
อืม อืม
คือยายคนนี้สามครั้งแล้ว
อ๋อขึ้นให้รู้เลยนะ
ค่ะ จ้ะ
ใช่สามครั้งแล้วตำรวจมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มข้อหาคุณเอ้ยไม่ใช่เพิ่มอัตราโทษปรับสูงสุดคุณได้
อืม ครับ อ่า
อืม
ครับ
ไม่ลดหย่อนแล้ว
เพราะว่าเคยผิดมาแล้ว
ครับปัญ
เคยผิดมาแล้วซ้ำซาก
ค่ะ
ครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนก็วิจารณ์ต่อนะครับว่าเอ๊ะมันจะแก้ปัญหาเรื่องของสวยใบสั่งได้หรือเปล่าตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่พูดกันอยู่นะครับ
โมโหใครนะ